ตัวใหญ่
ยิงละยิงละเริ่มยิงละ
วันนี้พวกเรามากันที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการกันค่ะ พวกเราเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสมุทรปราการก็มีฟาร์มจระเข้ที่มีการแสดงกับจระเข้ให้ดูด้วย เราเลยอยากมาลองดูโชว์จระเข้กันสักครั้ง นี่เป็นตารางรอบการแสดงค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดจะมีการแสดงกันทุกต้นชั่วโมงเลย เราจะเริ่มเดินดูจากจุดเริ่มต้นคือบ่อเลี้ยงจระเข้กันก่อน เขาบอกว่าประเทศไทยมีจระเข้อยู่ 3 สายพันธุ์ คือจระเข้พันธุ์น้ำจืด จระเข้พันธุ์น้ำเค็ม แล้วก็ตะขง และปัจจุบันฟาร์มที่นี่ได้นำจระเข้พันธุ์น้ำจืดและพันธุ์น้ำเค็มมาผสม จนได้เป็นพันธุ์ผสมสำเร็จเป็นที่แรกของโลก
อะไร
มีไหมว้าย
ขอดูหน่อย
โอ้โห
โอ้โห หลับอยู่ ยาย
มองไม่เห็น
ของปลอม
ดูบ่อถัดไป อันนี้เป็นอะไรอะ
ตัวเล็กลง
โอ้ย ตัวเล็กอะ น่ารัก
โอ้โห เป็นกล่องกันเลย
ทำไมต้องไปนอนกองกันนะ เราคือนิ่งกันมาก
น้องน่าจะกำลังหลับ
โอ้
ใหญ่
ที่เห็นนี่เป็นโครงกระดูกจระเข้ลูกผสมอายุ 40 ปี มีความยาวถึง 4.5 เมตร
ถ้าปีนจะ
ฮะ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กลัว ตัวใหญ่มาก โอ้
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
โห
ใหญ่มาก โอ้ยลูกบ้า
ที่สะพานแดงตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารจระเข้กัน ได้กลิ่นไก่ โอ้โห เยอะมาก ใช่
พี่ยามมันดูตัวนี้ดิพี่ยาม
โอ้ อุ้ย อ๋ออ๋อ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ไปดูจระเข้ประหลาดกัน เราอยู่ตรงไหนอะ ไป จระเข้สายแปลก ลายแถบ
นี่
แปลกยังไงอะ
ลายแถบ ลายไม่เหมือนคนอื่นเขา
ดูนี่สิ
จระเข้ตัวคด
นู่นนู่นตัวโคตรจริง
จริงเหรอ อ๋อ เห็นไหม อ๋อ ตรงหลังมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อฮะ อบอ้าวจัง จระเข้หางเคียว
ไหน มองไม่เห็นหรอกฟ้า
เว้ย อยู่นี่
เฮ้ย
ไหน
นี่หางมัน
เย้ย
หางเคียวยังไงคะ
นั่นไงหาง
อ๋อ หางมันเป็น
มันเป็นเคียวเกี่ยวข้าวไง ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เขาถึงตั้ง
ระวังเหยียบบนฝาท่อ
หางด้วน
จระเข้หางด้วนไม่มีปุ่ม
นี่
ดู
อุ๊ย
เฮ้ยหางด้วนจริง
น้องตัวเล็กค่ะ
เฮ้ยหาง
หางไม่มี
คือเป็นตั้งแต่กำเนิดอย่างนี้หรอ
หางมีแค่แบบบุก หรือว่าเขาตัด ไหน
หางด้วนนี่ก็
ว้าย มันจะกระโดดหามา
หางด้วนมีจุด
มันกระโดดเมื่อกี้แจ็ค
เหรอ
ใกล้ถึงรอบโชว์แล้วก็ไปจับจองที่นั่งกัน
แรงงับของจระเข้นะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ 6,000 ปอนด์ต่อ1ตารางนิ้วเลยทีเดียวนะครับสำหรับแรงงับของเขานะฮะ มากันอีกหนึ่งตัวนะครับท่านหนุ่มน้อยยอดชายครับ โอ เคครับสั่งคนละสั่งเอาละครับไป หลบดีๆนะหนุ่มน้อย โอเคครับสะบัดซ้ายสะบัดขวากันทีครับ
อาย
ทำไมมันไม่อยากไป
ดึงขึ้นมาเลยครับ โอ้ยไอ้ หมุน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 
หมุนรอบตัวเลย
อุ๊ย
โอ้ย ฮะ ดึงไว้สิ
อุ๊ย
เอ้ย
โอ๊ย
มาสิมาสิมาสิ
พี่ยัง อะไรแค่นี้เหรอ โอ้ย ทำอะไรเขา จะนับฟัน โอ้ยไม่ต้องไปนับหรอกฟันเขาน่ะ
มาเอางี้ดีกว่าหางเหินไม่ต้องจับแล้วมาเอางี้เลย
โอ้ไม่ต้องจับแล้ว อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวพี่มาหาล่ะ
มันก็อยู่นิ่งเหรอ
ด้วย
เอางี้
เอายังไงพี่
เอามือนี่นะใส่เข้าไปในปากจระเข้ตัวนี้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ให้เอามือใส่เข้าไปในปากเขาเนี่ย
ใช่แล้ว
ปากเขาเนี่ย
ปากเขานี่แหละ
โอ้โหถือไม้ไว้ ใส่เอาเองครับ ขอบคุณครับ โอ้ได้มาแล้ว
ได้อะไร
ได้รางวัลมาด้วย
นั่นแหละได้รางวัลแล้วเอาไม้คืนไป
เอามา
ใส่เองเลย เอามือใส่เลย
เอามือใส่เลย
มิสเตอร์วิสุทธ์ผู้ช่วยแฮนด์อินไซด์คอคอไดเมาส์ป๋าโซฟังจินชี
ไปเลยนะพี่โอใส่เลยอ้าปากกว้างๆโอเคครับเอาใส่ชื่อว่า ในปากในปาก ในปากโอ้ต้องใส่ในปากด้วย
ไปใส่อะไรใต้ปาก
ไม่ใส่แล้วโอเคโอเคปลอดภัยแล้ว
เอาใส่เลย
เอาใส่เลยนะใส่วับ เชิบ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 เอาอีกเชิบเชิบไม่กัดเชิบ
เฮ้ย
ไปสิ
เออ
ลงไปเลย โอ้ เล่นไปแล้วเปล่า
อ่า
โดนอ่ะ
เลือดออกอ่ะ
หนึ่ง
ทำให้เชื่อดู
อ้าว
ออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรเลย1 2 3 4 5
โอ เคครับยอมได้อย่างปลอดภัยครับทางหนุ่มน้อยวิสุทธ์
เอาเชิญครับพี่วันเฉลิมก้าวขึ้นไปข้างบนหน่อยเร็ว
อ๋อ
เชิญไป
เฮ้ย ตัวใหญ่อ่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ
อุ้ยมันขู่ด้วย
เดินไปอีกลูกพี่ ไปอีก
อ่า
นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับพี่วันเฉลิมของเรานะครับ ให้หนุ่มน้อยเราจัดแต่งเข้าที่เข้าทาง
ไอ้ ไอ้ตัวมันเริ่มเลย
โอ้รางวัล
อุ้ย ก็คุณตกใจไหม
เมื่อกี้เดินไปเก็บรางวัลมาใช่ไหม เอาไหมเอาก็ขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้านนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ด้านนี้ด้วย
ขอบคุณครับ
ทางนี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอาตามไปเอา
อ่ะ
อุ้ย
ตามไปเอาเลย อะไรอ่ะ โอ๊ย
ได้
โอ้ยอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิก โอ้ให้ขอบคุณน้องสีนิดจ้าขอบคุณเขาไปก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ยอด
เอายังไง
เดี๋ยวเอาหัวเนี่ยใส่เข้าไปในปากเขาเลย
ไม่กล้าดู
เขียว เอาออกมาเถอะ
สิครับ
เอาออกมาเถอะ
เสียวเหมือนกัน โอเค
โอ เคแล้วไม่อยากปลอดภัยกันเลย
เดินออกมาจะเจอกับบ่อตกจระเข้มันคือกิจกรรมการป้อนอาหารโดยเอาโครงไก่มาทำเป็นเบ็ดแล้วห้อยลงไปให้จระเข้กิน จากนั้นก็ไปเดินดูโซนสวนสัตว์ของที่นี่กันบ้างค่ะ
เยอะเหรอ
อยู่ข้างในอ่ะไม่กินอ่ะจะกินอะไร ไม่มี กินไม่ได้นี่ของคน
ไปแล้ว
งอนแล้วไปแล้ว
งอนแล้วงอนพี่บอลแล้วพี่บอลไม่ให้มันกินอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไร
เอาอะไรมา
โยนปืนกล้วยใส่เหรอ อะไรอ่ะ
บอลขอ ขอไม่ให้โมโหแล้วนะ
หมี สีดำ สีดำ สีดำ
ไหม
ไม่เห็นตา
มันหลับตาอยู่ครับ
ที่นี่มีรถไฟพาวนดูรอบๆฟาร์มด้วยค่ะ ค่าตั๋วผู้ใหญ่ 40 บาท ส่วนเด็ก 20 บาท
ข้ามสะพานด้วย
เพราะเขาเอารางมาติดกับสะพาน
ใช่ไอ้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอา
เดินดูไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับเจ้าเล็กชะนีมงกุฎที่พ่อกำลังพาเที่ยว
ชื่ออะไรครับ
เล็กครับ
ชื่อเล็ก
เอ้ยไม่
เล็กเล็กตัวเท่ากันเลยอ่ะ
ดู
พันอะไรลุง
อ๋อ ไปไหนนะ เฮ้ย
นี่มาก่อนนี่ดูปลาสวาย
เอ้ย
ดู ดูอะไร ดู เอาไปย่างไหมลูกตัว โอ้ยัง ยัง เอาตังมาแทะดูแทะดูแทะแทะมาให้พ่อ
รู้จักให้พ่อด้วยเห็นไหม เอาตังค์ให้พ่อ
ไปกินมุกไปกินมุก รถ รถต่อ รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถจอดอยู่ไหน
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
รับตังค์ให้ลูกรับตังค์ให้น้องกับลูกนู่น
เขาดูไหมเขาดูไหมไม่ดูไม่ดู
เล็กเล็กหนุ่มตังค์น้องมาลูก
ไปใกล้ได้ใช่ไหม เล็กเล็ก
เล็กนี่
เล็กน้องให้ตังค์ลูก
นี่เห็นไหมลูกยิ้มมายิ้ม
น้องให้ตังค์ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย
นี่ลูกของแท้แท้
อ๋อนี่คือพิสูจน์เหรอ
ครับอู้ยังอู้ยัง หายังเร็ว ถ้าเป็นกระดาษถ้าเป็นแบงค์กระดาษได้กัดเลยฉีกเลยครับ
อ๋อถ้าเป็นเงินเนี่ย
เป็นเงินเป็นกระดาษเป็นแบบแบงค์คล้ายๆแบงค์สมัยก่อนนะครับที่ ไม่ลื่นๆอย่างนี้
ลองอีกได้ไหม
ได้ครับแป๊บนึง
ไม่ขึ้นเอง
พาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไหม อ๋อ
เอ้ยบ๊ายบาย
บายเล็ก
เอ้ยไปเที่ยวบ่อยเหรอคะเนี่ย พาไปเที่ยวตลอด
ไม่ค่อยได้ออกมาบ่อยหรอกครับว่างไปพาออกมา
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บ๊ายบาย
บ๊าย
บาย
ยัง
บ๊ายบายเป็นไหม
ไปไหมลูกอู้ยัง อู้ยังลูก ไปขี่รถยิงละยิงละเริ่มยิงละ
ชอบขี่รถอะดิ
Shake hand. Shake hand หน่อย
อ่ะ
Shake hand หน่อย
จับมือไหมลูก
Shake hand
จับมือจับมือจับมือใหม่จับมือ
Shake hand.
แล้วเจ้าของให้พามออกมาล่ะ
ทำไมไม่เอาไอ้ดำออกมา ไอ้ดำดื้อชิบหายเลย
มาเดิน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  ให้คุมเดินถ้าดินจะไม่เดิน ถ้าดินแฉะยิ่งไม่เดินเลยแหละ
ชอบมันชอบขึ้นรถมากเลยอ่ะ
จับมือได้ไหมจับมือได้ไหม
จับมือไหมลูก
จับได้เหรอ
จับมือน้องในลูกไป จับมือน้องนิดนึงลูกจับมือน้องนิดนึงเล็ก
ไม่จับ
จับมือน้องนิดนึงจับมือน้องนี่นี่ดูน้องนิดนึงนี่จับมือน้องนิดนึง
นุ่มไหมลูก
ได้ลูกได้ลูกได้ ให้ จับ ดูกัน จับดูได้ลูก
ก็มาเอามือมานั่งนั่งกับป๊า ไม่ชอบ คน
ค่อยๆสองลูก
อ๋อ เขารู้ด้วยเหรอ
เขาไม่ชอบคนวิดวัดวิดวัด
อ๋อ
นั่งลง นะ
แล้วคนพวกปีไก่เขาจะไม่ค่อยชอบ เขาไอ้เล็บห้องงอครับ ตัดให้โดนเนื้อใต้เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเนื้อใต้เป็นหนังเป็นเนื้อ
ผม
พี่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อาบน้ำ
เมฆระวังไปเหยียบโดนเขานะ
จับมือ
ร้องดังรัวเมื่อกี้ร้องดังมาก
จับ
เอาจับได้
จับนี่จับนี่ลูกนี่มีลายมือมันเอาเรา
มีลายมือเหมือนคนเลยเห็นไหม
ไปละจะไปเที่ยวต่อปะ
นอน
ขอจับมือได้ไหมคะ
อุ้ย
ไปลูกไป
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเขาไปกินเขากินช้างแป๊บนึงลูก
ไปแล้วไปแล้วขับรถเองเลย
และโซนสุดท้ายเดินไปชมพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์กัน สำหรับใครที่วันหยุดยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ลองมาดูการแสดงที่นี่กันได้นะ ใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ทริปถัดไปพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ช่องเรื่องของกรุบกันด้วยนะครับ
มาดูกันว่าพวกเราจะพาไปที่ไหน และจะพาไปทำกิจกรรมอะไรรอชมกันนะคะ